เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนชาว Genshin Impact ทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TSGKumaKuma นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 16 กันยายน 2021 ครับเป็นยังไงกันบ้างนะฮะก็อบิสได้กับการรีใหม่ แล้วนะครับก็ ฟาร์มเพชรกันอีกแล้วนะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ รอบนี้นะครับ ผมจะลงชั้น 11 12 เหมือนเดิมเลยนะฮะซึ่งคอนเทนต์ช่องผมก็มีแค่นี้แหละนะครับอบิสนะฮะ นะครับ มาดูนะฮะมอนหน้าตาเดิมๆยังไม่เปลี่ยนเลยนะฮะเพจ2 จุด เท่าไหร่ละนะฮะ ไม่ใช่ 2.3.0 แล้วนะฮะผมขออภัยนะฮะ พรแห่งจันทรานะครับรอบนี้ซึ่งจะเป็นเฟสที่ 2 ของแพท 3.0 แล้วนะฮะ ภายใน10นาทีหลังจากตัวละครทำให้เกิดปฏิกิริยาปลุกเร้าแก่ศัตรูนะฮะพลังป้องกันของศัตรูที่ได้รับผลกระทบจะลดลง 35% นะฮะพูดง่ายคือ ตีมอนนะครับทำปฏิกิริยาธาตุนะครับพลังป้องกันลดลงไอ้ปลุกเร้าเนี่ยง่ายๆเลยนะฮะ ก็คือไฟฟ้าผสมกับธาตุไม้แค่นั้นเลยนะครับแค่นั้นเลยไม่มีอะไรนะครับ ธาตุไม้ผสมกับธาตุไฟฟ้าธาตุไฟฟ้าผสมกับธาตุไม้เหมือนกันนะครับใครปิดใครเปิดใครเปิดใครปิดนะครับ ไม่ยากนะครับผมนะแค่ตีไปนะครับผม ห้องนี้การป้อมนะฮะเหมือนเดิมนะแล้วก็300วินาทีห้องที่2นะฮะ ห้องที่3 420วินาทีหมดก็หน้าตาเดิมๆเดี๋ยวผมจัดทีมไปผมเอา ธาตุไม้ไว้บนนะฮะเดนโดไว้บนเนาะ ครับเซ็งเหลงไว้ล่างนะครับ ไปนะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะฮะ เครื่องบนนะฮะผมจัดทีมอย่างนี้เลยกันลูมีนนะฮะลูมีนเดนโดนะครับลูมีนธาตุไม้นะ ฟิตนะฮะเปิดโต้ อยู่ไหนลูกนะฮะ ซิงชิวนะครับล่างก็เป็น ทีมดั้งเดิมนะครับแต่ว่าเป็นเฮโซเข้ามานะฮะเซ็งหลิกเวนเน็ตแล้วก็โรซาเรียก็เป็นรีเวิร์สแล้วก็ มีเฮโซมาคอยกระจายธาตุนะครับใส่วอเดอร์เดเซนอยู่นะฮะกระจายธาตุลมตัวนี้นะ เครื่องบนก็ถามว่าไม่เอาทำไมไม่เอาซูโคสไปนะครับเพราะว่าพรจันทรารอบนี้เนี่ยมันลดพลังป้องกันของศัตรูลงไปนะครับแล้วก็ ลูมีนนะครับก็ สร้างปฏิกิริยาธาตุกับธาตุไฟฟ้าได้ค่อนข้างที่จะ แรงพอสมควรนะครับไปดูกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับถ้าใครมีตัวไหนก็สามารถที่จะปรับการเล่นได้เลยนะครับอันนี้ผมเอามาเล่นให้ดูนะครับตัวสีดาวล้วนอาวุธสีดาวล้วนนะครับ เพิ่มความเสียหายของการโจมตีปกติแล้วก็ชาร์จโจมตีของตัวละครขึ้น 20% นะฮะ ชั้นที่ 11 ห้องที่ 1 นะฮะ มาถึงก็วางดอกบัวนะครับ ดอกมะเฟืองไม่รู้ดอกบัวนะครับไม่รู้ดอกอะไรนะฮะเปิดโต๊ะเข้ามาครับ ก็วนกันไปอย่างนี้นะฮะ คอยตีเข้าไปนะฮะเดี๋ยวก็สลับบอลคอมโบเข้ามาแล้วฟิตเข้ามานะฮะ ตีเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แปะเข้าไปตีนึงนะฮะ โอเคปาดเข้ามาซิงชิวปาดเข้ามาแล้ววางลูมีเข้ามาใหม่โอเคครับ โตเข้ามาแล้วอันติเข้ามานะครับ อีกทีนึงนะฮะ ไปนะครับ แต่ว่าตีนี้ทำไมไม่มีฮิวนะครับคือดับน้ำของซิงชิวมันกระแทกได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ยังมีโล่ ของเป่ยโต้อยู่นะครับค่อนข้างที่จะ save ได้พอสมควรเลยนะฮะ เรียกว่าโดน damage ไม่แรงมากนะครับ เป่ยโต้เข้ามาแล้วฟิกเข้ามาอย่างเงี้ย
黒き翼よ。
วางลูมีเข้าไปฮะ นี่สังเกตว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาปลุกเราขึ้นผสมกับ Hyper Bloom นะฮะ
断罪の名において。
ก็เล่น มัวแต่พูดนิดนึงนะฮะก็ เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะลดมานะครับผมทีมนี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ วางเข้ามาครับ ย้ายธาตุเข้าไปก่อนนะครับแล้ววางจากตอนนี้ฮะ นี่มีมอนแค่4ตัวนะครับดังนั้นไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมันจะพุ่งออกนอกเดี๋ยวขยับมาสักทางนึง แล้วก็โดดหลบอย่างนี้นะฮะวางอุปกรณ์วางเป็นเน็ตนะครับผม อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เก็บพลังงานไว้ข้างหน้าก็ได้นะครับตอนนี้มอน4ตัวไม่ค่อยตึงมากเท่าไหร่ ครับมันยากแค่ห้องแรกที่ต้องมีมอนที่ต้องมีตัวรวบนะครับในการกระจายมอน การรวบมอนนะ เพิ่มพลังงานธาตุขึ้น80หน่วยนะครับชั้นที่11ห้องที่2นะฮะ เปิดกุญแจมาเรื่อยๆครับผมไม่ต้องรีบนะฮะ กดเริ่มท้าทายมาตรงนี้นะครับ วางเข้ามาในไอเฟรมจังหวะนึงนะฮะ ฟิตเข้ามาแล้ว เคาน์เตอร์เข้าไปนะครับอีกทีนึง โอเคนะครับสังเกตได้ว่าโดน damage ก็จริงแต่มันโดนไม่แรงนะครับ รอรับเลยนะครับระเบิดนะฮะ โอเคนะครับเวลาไอ้กบมันระเบิดมันจะมี คลื่นลูกน้ำเนี่ยเข้ามาครับหลบนิดนึงนะครับผม แต่ว่าเมื่อกี้ค่อนข้างเสี่ยงนะเปิดโลซิงชิวเข้ามาใหม่โลไปโตเข้ามาแล้วรอเคาน์เตอร์เข้าไปอีกทีนึงฮะ วางลมนี้เข้ามาแล้ว ฟิตเข้ามาฮะ เอาฟิตยิงไงนกนะฮะครับแล้วก็รอรับระเบิดนะครับ ปึ๊บโอเคเคาน์เตอร์ไปอย่างเงี้ยนะฮะ สับซิงชิวมานิดนึงนะฮะปาดแต่ว่าทำไมต้องปาดซิงชิวเข้ามานะฮะเพราะผมจะเอาดาบน้ำของซิงชิวคอยที่จะฮิวเข้ามา ถือว่าเล่นแป๊บเดียวแล้วมันก็ตายหมดแล้วนะครับ
姿を見せよ。
นี่ครับประมาณนี้นะครับผม ห้องนี้ก็ แปะไปเลยเข้ามาทีนึงนะครับ เดี๋ยวต้องวางเป็นเน็ตก่อนนะครับแล้วก็ตีปกติกระโดดเข้ามาแล้วก็ ตีเอโซนะครับ เข้ามาแล้ววางเซงหลิงนะครับวางโรซาเรีย แปะนิดนึงนะฮะ เหมือนเดิมครับเก็บพลังงานนะฮะ แล้วก็ตีตีตีอีก็ไปตีหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับ ไปนะครับ มอนก็ไม่ได้ยากมากนะครับห้องที่11นะ มาต่อกันที่ชั้น11ห้องที่3นะครับ เพิ่มความเสียหาย skill ธาตุการ์ดใบแรกของเรานะฮะ ห้องนี้ก็ ปาดได้สั้นก่อนนะครับค่อนข้างที่จะเป็นปัญหานะฮะ ที่ไปโต้มานะครับ เคาน์เตอร์เข้าไปนะครับ ฟิตเข้ามาแล้วลูมินเข้ามาวางครับดอกไม้นะครับผม พยายามตีมันนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวมอนต่อไปมันจะเกิดทางชุดด้านโน้นนะครับ โอเควิ่งไปรอเลยก็ได้นะฮะ ตีตัวกลางนะครับตัวปืนมันก็ค่อนข้างที่ไปเป็นมา ตีไปโต้เข้ามาแล้วเคาน์เตอร์เข้าไปตีหนึ่งอีกทีหนึ่งครับ ระวางดอกไม้เข้ามาอย่างนี้ฮะหลบนิดนึงนะฮะ ฟิตเข้ามานะครับ โอเคเรียกฟิตเข้ามาอีกรอบนึงนะฮะ สิงชิวมาจังหวะนี้แล้วว่ายังไงครับเคาน์เตอร์ไปหนึ่งจังหวะ อึ๊บนะครับเรียบร้อย โอเคมาต่อกันอย่างรวดเร็วนะครับห้องนี้ก็ เก็บพลังงานไปก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้ดอกไม้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ทำลายยากนิดนึงวางไปเด็ดไปเลยก็ได้นะครับ วางไปเลยไม่ต้องเสียดายนะครับ ค่อนข้างที่จะละลายดอกมันได้ช้าเราเอาไฟตีมัน เพราะถ้าอะไรทำลายก็ได้แต่ว่ามันช้านิดนึงนะฮะ มันใกล้แตกแล้วนะฮะ อีกทีหนึ่งรอมันลงมานะครับ โอเคนะครับมันย้ายแกนดอกไม้มาที่ด้านล่างของมันแล้วก็เป็นโอกาสของเรานะครับ โอเคอย่างนี้มากนะครับ
話が通じないなら叩くまででしょう。
ประมาณนี้นะครับมันจะบางมากนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราตีเกราะมันแตกนะครับในช่วงแรกมันก็จะเข้าเฟสที่2เลยนะครับก็เป็นจบแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับชั้นที่11นะครับทั้ง3ห้องนะครับก็จบลงเพียงแค่นี้นะ ฮะ นะครับสำหรับชั้นที่11ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปต่อกันชั้นที่12เลย ไปเลยสวัสดีครับ